สวัสดีครับป๋าโกสุริโยบันทาครับพี่น้องครับ มาครับอัปเดตรายงานครับสถานการณ์ครับสำหรับ วันนี้เช้านี้ครับอยู่โดมแล้วแค่พอ เยโกสุริโยถึงโดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงแต่เมื่อวานนี้แล้วครับพี่น้องครับ ตอนนี้เจ็ดโมงกว่าๆแล้วครับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง บางส่วนครับ บางส่วนทยอยไปถึงอุดรแล้วครับพี่น้องครับ กำลังสิเข้าตั้งเวทีแล้วครับตอนนี้ยังติดต่อ กับผู้จัดอยู่ครับว่าสิให้ตั้งเวทีแนวใดเนาะ ครับ กี่ในกลุ่มรายงานมาครับพี่น้องครับ บรรยากาศ ตอนเช้ามื้อนี้ครับอากาศ เป็นทรงสีเย็นๆหนาวๆพี่น้องครับ แดดยังบ่ออกครับฟ้าฝนยังครึ้มอยู่ครับ ฟ้าฝนยังครึ้มอยู่พี่น้อง นี่ครับรถบัสเฮา วงสองยังจอดอยู่ในโดม รถ อันนี้ก็ยังจอดอยู่ในรถ แห่รถแห่
ปาโท เติมอยู่ใส่ละพันหนึ่ง
พ่อแหลมครับแม่หนุ่ยครับเตรียมตัวเดินทางครับ ครับรถครัว กำลังจะเดินทางไปแล้วครับรถครัว <laughs> ตามภาษาผู้เฒ่า <laughs> สองเฒ่าก็สิมีเรื่องเสวนาเรื่อง คุยเรื่องเว้าเรื่องจากัน ตอนเช้าๆครับพี่น้องครับอัปเดตสถานการณ์ เราเพิ่งมาจากปราจีน พ่อใหญ่แหลมกับยายหนุ่ยนี่ครับรถครัวเรา เช้าๆครับ สวัสดียายไม้
ดีค่ะ
โอ้มื้อนี้บรรยากาศคือเย็นเลยนะ
เย็นดี
ว่ามันหน้าหนาวบ่
สบายจ้ะ
เออคือสินอนหลับ ฝันดีคักเนาะเมื่อคืนนี้เนาะเป็นจั่งใดมานอนรถ ไปแล้วเว้านำก็บ่เว้านำแล้วย่างโดยๆๆๆไปแล้วโอ้แม่ใหญ่นี่ เมี้ยนของว่าซั้นเอ้า <laughs> ได้พ่อหวัดดีครับ
หวัดดีหวัดดี
รถบัสอาจารย์นักดนตรีก็สแตนด์บายรอแล้วครับพี่น้องครับ ขยับเข้ามาครับหลังจากจอดอยู่หน้า ด้านประตูทางออกครับ รถบัสจอดอยู่นี่ก็ทั้งเบิดตอนนี้อยู่ สี่คันห้าคันพี่น้อง ครับมีรถป๋าอำนาจรถ ใหญ่ดมครับแล้วก็ป๋าโก้แล้วก็รถ พ่อใหญ่รัฐครับ ป๋ารัฐครับ รถอาจารย์นักดนตรีครับเสียนนท์ครับยังวงหนึ่งวงสองครับ เอา จอดกันอยู่นี่แหละพี่น้องครับเตรียมตัวที่จะเดินทางเนาะพี่น้องเนาะสำหรับวงหนึ่งครับมีงานแสดงอยู่ที่ อุดรครับ จังหวัดอุดร สวัสดีซูลู เอาไปรถอะไรลูก
ไปกันครับ
โอ้ไปกับรถอาจารย์นักดนตรี อันนี้ อันนี้รถพยยุทธ์ว่านี่ คันนี้ครับเหลือรถ คาราวานสาวน้อย เหลือรถสองคันครับที่ยังบ่ทันได้ไปครับ คันหนึ่งรถฉากครับนายเจ๊กครับรถยายก่อน นั่งครับยังรอถ่ายายก่อนอยู่ครับผม สถานการณ์ตอนนี้อันนี้รถป๋ารัดครับ เมื่อบ้านคือกันครับ กลับบ้านเหมือนกันครับอันนี้รถพยุทธครับก็ยังบ่ทันได้ไปครับ สรุปแล้วก็เหลือรถครัวครับกับรถคาราวานรถพอยุทธรถลังคันหนึ่งและรถฉากคันหนึ่งครับยังบ่ได้ไปกับรถบัส รถบัสนี่กำหนดออกก็คือ สี่โมงเช้าครับ นัดลูกๆไว้ผู้บริหาร เพิ่นสั่งให้ออกสี่โมงเช้าครับก็อาจจะเลทแหน่เป็นเรื่องของธรรมดาการนัดของ คนไทย <laughs> บรรยากาศยกสุดท้ายพี่น้องครับผม ภาวนาอย่าให้มีฟ้ามีฝนเนาะพี่น้องเนาะครับผมแต่ว่าบรรยากาศก็คือมาครึมๆดีนะครับ ครับ แต่ว่าเมื่อคืนนี้อยู่โดมสาวน้อยฝนบ่มีพี่น้องครับฝนบ่ตกครับ ฝนไม่ตก บรรยากาศ สบายสบายครับ บรรยากาศสบายสบาย รถแห่อยู่นี่สองคันครับจอดอยู่นี่สองคันครับด้านในที่เป็นรถของทีมงาน สาวน้อยวง สองครับจอดสแตนบาย ครับ เหลือรถแม่ลำไยครับรถป้าหนุ่ยครับยังบ่มาครับ มีพ่อแหลมครับแม่หนุ่ยอยู่ข้างในครับปิดประตูปองเอี่ยมเรียบร้อยเตรียมตัวเดินทาง ครับกิ๊กครับแม่ครัวครับ ผู้ช่วย ผู้ช่วยเอ่อแม่หนุ่ย ไปแล้วครับเอา เดินทางปลอดภัยอีพอเลย อ้อสล้อ อ่ามันเตรียมตัวแต่เช้า เตรียมตัวแต่เช้าเถอะลูก
สิมานอนละพ่อง่วงนอนบ่ไหวละ
อ๋อ <laughs> มันสิมานอนตอนเช้า <laughs> หมู่ก็นอนยามมื้อแลงมันมานอนยามเช้า
ยามใดคือบ่สอนแม่บอกให้รถพาไปเลยเนาะ
โอ้สิมานอนแล้วว่าซั่นแสดงว่าเมื่อคืนมันบ่นอน <laughs> หรือว่าคือมันเต้นอยู่เบิดคืนบ่เมื่อคืนนี่โอ้ยลูกสาวอีแม่ใหญ่ไหม อืม รถออกนัดออกสี่โมงเช้าพี่น้องเอ้ยมานอนท่าแล้วครับเมื่อคืนจักไปซังใดล่ะเอ้า จังหลาย อืม ไปตื่นเทื่อเดียว หกโมงแลง ลุกขึ้นอาบน้ำเต้นเลย โอ้ย เอ้าพี่น้องอัปเดตสถานการณ์ครับมื้อนี้ครับ อยู่ที่บ้านพักสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับป๋าโก้สุริโยบ้านท่าครับเป็นคนรายงาน ให้ เอฟ ซี สาวน้อยให้ เอฟ ซี ป๋าโก้ครับได้รับทราบกันครับ การเคลื่อนไหว ของทีมงานครับ สาวน้อยเราครับพี่น้องครับ อุดรเด้อพี่น้องเอ้ยมาแลงอุดรอุดรอุดรเริ่มสตาร์ท หนึ่งทุ่มครับเลิกตีสองครับเลิกดึกบ่ได้ครับอยู่ในย่านชุมชนอยู่ในย่านตัวเมืองเนาะพี่น้องครับ สำหรับเมืองอุดรเฮาครับ แสดงทุ่มหนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ยมาเร็วๆครับ เลิกตีสองจวดจาดฟาดบึ้มครับ แล้ว ครับมื้อต่อไปก็พุ่นละครับผม จังหวัดบุรีรัมย์พี่น้องครับบุรีรัมย์เด้อเตรียมตัวพร้อมพอครับ อำเภอตำบลครับ หนองตาดครับบ้านพี่พ่อใหญ่กำนันกงครับพี่น้องครับ ไปพบไปพ้อกันครับ หลังจากนั้นก็ คันบ่มีหยังกันเปลี่ยนแปลงครับอีกสามงานครับอยู่กรุงเทพปริมณฑลเนาะพี่น้องเนาะ พัทยาครับอีกสามมื้อครับโค้งสุดท้าย ปลายยกพ้อกับทีมงานสาวน้อยเอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับขอบคุณทุกการติดตามป๋าโก้สุริโยบัตรทานรายงานครับพี่น้องครับ กราบสวัสดีครับ